เด็กไทยอายุ 3-5 ปีมีสิทธิ์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีทั่วประเทศแล้ว นโยบายใหม่นี้จะช่วยป้องกันโรค และลดภาระค่ารักษาพยาบาลอย่างไร และทำไมนโยบายนี้ถึงสำคัญต่อครอบครัวไทยทุกครอบครัว บอร์ด สปสช.ได้มีมติขยายสิทธิการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ให้กับเด็กไทย อายุ 3-5 ปีทั่วประเทศภายใต้บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคกองทุนบัตรทองได้จัดสรรงบประมาณรวม 128.1 ล้านบาท เพื่อจัดซื้อวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพิ่มเติม 1.4 ล้านโดส รวมถึงค่าบริการ ซึ่งจะช่วยป้องกันการเจ็บป่วยของเด็กไทย และคาดว่าจะประหยัดค่ารักษาพยาบาลได้กว่า 54 ล้านบาทต่อปีอีก ทั้งยังพัฒนาระบบเชื่อมต่อบริการผ่าน Super App ของกระทรวงสาธารณสุข นโยบายนี้เกิดขึ้นจากการประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 11 2568 เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา โดยได้มีมติเห็นชอบขยายกลุ่มเป้าหมายการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ตามฤดูกาลสำหรับเด็กไทย อายุ 3-5 ปีจำนวน 1.4 ล้านโดส ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 จากเดิม ที่ให้เฉพาะกลุ่มเด็ก 6 เดือนถึง 2 ปี ผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปและประชาชนกลุ่มเสี่ยง นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้อธิบายว่านโยบายนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อลดการป่วยและเสียชีวิตจากโรคไข้หวัดใหญ่รวมถึงโรคแทรกซ้อนในเด็กอายุ 3-5 ปีข้อมูล จากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขคาดว่า หากกลุ่มเป้าหมายได้รับวัคซีนตามจำนวนที่ตั้งไว้จะช่วยลดการป่วยจากโรคไข้หวัดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังช่วยลดภาระผู้ปกครองในการลางาน หรือสูญเสียรายได้จากการดูแลบุตรหลานที่เจ็บป่วยคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจที่ลดความสูญเสียได้กว่า 399 ล้านบาทต่อปีและยังประหยัดงบค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในได้กว่า 54 ล้านบาทต่อปี แต่ทำไมนโยบายนี้ถึงสำคัญ อย่างไรก็ตามยังมีข้อความที่น่าสงสัยว่าการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ให้กับเด็กอายุ 3-5 ปีจะส่งผลต่อการพัฒนาของเด็กในระยะยาวหรือไม่ และนโยบายนี้จะสามารถป้องกันการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ คุณคิดยังไง นอกจากนี้นโยบายนี้ยังเป็นการเสริมความพร้อมของประเทศในการป้องกันการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ และรองรับการใช้วัคซีนที่ผลิตได้ภายในประเทศ ในอนาคตอีกด้วยด้านนายแพทย์จเด็จธรรมธอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เพิ่มให้กับประชาชนนี้จะเชื่อมโยงการเข้ารับบริการกับ Super App หมอพร้อมของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งกำลังพัฒนาในขั้นตอนท้ายๆระบบนี้จะมีการแจ้งเตือน ให้ประชาชนทราบว่าสิทธิ์ของตนสามารถรับวัคซีนใดได้บ้าง พร้อมแสดงจำนวนวัคซีนคงเหลือและเปิดให้จองคิวฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้บุตรหลานได้ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งจะช่วยเพิ่มการเข้าถึงสิทธิ์และการเข้าถึงบริการให้กับประชาชน และยังช่วยให้สถานพยาบาลคู่สัญญาเตรียมวัคซีน และจัดคิวบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลจะเริ่มฉีดในเดือนพฤษภาคม กันยายนของทุกปีเพื่อป้องกันการระบาดของไวรัสไข้หวัดใหญ่ในช่วงฤดูฝน สปสช.ขอเชิญชวนให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายเข้าไปรับวัคซีนได้ที่หน่วยบริการในพื้นที่หรือจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน เลขาธิการสปสช.กล่าวทิ้งท้าย